น้องคนนี้บอกเนี่ยหนูไม่ได้อะไรเลยนะหนูแค่ฟังเพลงอินดี้อยู่ดีๆเพลงพระเจ้าขึ้นมาแล้วมันฟังแล้วมันก็ สัมผัสพระเจ้า เขาก็เขียนมา ผมก็เลยเขียนไปว่าหนูหนูไม่ได้เลือกพระเจ้านะพระเจ้าเลือกหนู ก่อนที่หนูจะเลือกรักพระเจ้าพระเจ้ารักหนูอยู่แล้ว มีน้องคนหนึ่งนะครับเขาบอกเขาไปทำทุกทางเขามีความทุกข์มากนะครับไปทำทุกทางอะไรที่แบบในความเชื่อเดิมทำหมด แต่มันไม่หลุดเลย แล้ววันหนึ่งขณะที่โทรศัพท์คุยกันนะเพราะมีเพื่อนที่เชื่อพระเจ้าแล้วชีวิตเปลี่ยนแนะนำเขาให้โทรมาก็เลยคุยกัน คุยกันผมบอกว่าพระเจ้ารักรักหนูนะ พระเจ้ารักหนู และพระเจ้าเลือกหนูด้วยเขาบอกอาจารย์ทำไมหนูอยากร้องไห้พอหนูได้ยินประโยคนี้หนูอยากร้องไห้ พี่น้องแท้ที่จริงแล้วพระเจ้ารักเรามากเอเมนไหม พระเจ้ารักเรามาก แท้ที่จริงพระเจ้าเนี่ยรักเรามากจนกระทั่งพระองค์วางแผนจะไถ่เราก่อนเหตุการณ์จะเกิดขึ้นด้วยซ้ำ พระองค์ส่งพระเยซูมาตายบนไม้กางเขน เรารู้ไหมว่าพระเยซูตายน่ะทรมานขนาดไหนผมนำบางคนรับเชื่อพระเจ้านะบอกอาจารย์ทำไมมันง่ายแค่นี้เหรอ สารภาพบาปเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตเนี่ยเหรอแค่นี้เลยเหรอทำไมมันง่ายจังพระองค์ใช่มันง่ายมากเลยสำหรับคุณนะแต่ที่มันยากคือพระเยซูนั่นนะพระองค์ยากมากเลย กว่าจะแลกสิ่งนี้มาได้เนี่ย ต้องสละศักดิ์ศรีสละทุกอย่างบนสวรรค์ลงมาในโลกนี้มาถูกทรมานถูกปฏิเสธถูกเฆี่ยนตีแบกกางเขน นักนักนักวิชาการพระคัมภีร์บอกว่าตอนที่พระเยซูโดนตรึงนะครับพระองค์ไม่มีแผ่นหลัง คือหนังข้างหลังเนี่ยไม่มีนะครับเพราะว่าถูกโบยก่อนโบยเนี่ยมันก็ช้ำหมดแล้วแล้วถูกเฆี่ยนแล้วก็ดึงดึงดึงข้างหลังไม่มีหนัง เคยไหมเคยไม่มีแผ่นหลังข้างหลังข้างหลังไหม ยังไม่เคยนะครับ พระเยซูบาดเจ็บมากจนไม่มีแรงจะแบกกางเขนเขาเลยต้องเกณฑ์ซีโมนชาวไซรีนมาช่วยแบก และพระเยซูไปตรึงกางเขน พระเยซูเนี่ยไม่ต้องรอให้ ทุบขาเพราะว่าพระองค์ เจ็บปวดทรมานจนขาดใจตาย พี่น้อง ในสวนเกสเมเนพระเยซูบอกใจเราเป็นทุกข์แทบจะตาย หัวใจมันจะระเบิดพี่น้อง พระเยซูรับส่วนที่ยากไปหมดแล้วเพราะอะไรครับเพราะรักเรา เอเมนไหม พระองค์รักเราฉะนั้นถ้าเราอยู่ในสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่พี่น้องเราต้องรู้ว่าการไถ่ไม่ได้เกิดขึ้นจากพระเจ้าอยากจะโชว์อำนาจหรือพระองค์อยากจะทำอะไรพิเศษด้วยการแสดงความสามารถพระองค์ไม่การไถ่เกิดขึ้นจากความรักอย่างมากของพระเจ้า